มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เยอะมาก เปิดยอดกฐินวัดป่าวังน้ำเย็น สาธุชนหลั่งไหลร่วมบุญใหญ่ประจำปี วันอาทิตย์ที่ 12 พฤศจิกายน 2566 ที่ผ่านมาได้มีพิธีทอดถวายผ้ากฐินประจำปี 2566 พระวชิรญาณวิสิทธิ์ วิ สุริยัน โคสปัญโย ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดมหาชัยพระอารามหลวง ประธานสงฆ์วัดพุทธวนาราม หรือวัดป่าวังน้ำเย็น เป็นประธานในพิธีทอดถวายผ้ากฐินประจำปี โดยมีพระครูปลัดอาจริยวัฒน์ ทรงศักดิ์ นิราลโย เจ้าอาวาสวัดพุทธวราราม วัดป่าวังน้ำเย็น คณะสงฆ์พร้อมด้วยคหบดีศิษยานุศิษย์ตลอดจนพุทธศาสนิกชน พ่อค้าประชาชน ร่วมในพิธีทอดผ้าถวายพระกฐินประจำปีของทางวัดนะคะ ยอดบริวารกฐินในปีนี้ 84,223,155 บาท ณ วัดพุทธวนาราม หรือวัดป่าวังน้ำเย็น ตำบลเกิ้ง อำเภอเมืองมหาสารคาม จังหวัดมหาสารคามค่ะ สำหรับวัดป่าวังน้ำเย็นนะคะ เกิดจากพระอาจารย์สุริยัน โคสปัญโย เจ้าอาวาสวัดได้ดำริที่สร้างวัดจึงมีญาติโยม ชาวมหาสารคามร่วมกันบริจาคที่ดินกว่า 30 ไร่ มีพัฒนาที่ดินรกร้างที่เกิดจากศรัทธาของพุทธศาสนิกชน จนวัดกลายเป็นวัดที่มีความสวยงาม เอกลักษณ์ของวัดป่าวังน้ำเย็น คือเป็นวัดที่ก่อสร้างโดยใช้ไม้เป็นองค์ประกอบหลักในการก่อสร้าง อนุโมทนาสาธุบุญค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ